สวัสดีค่ะท่านผู้ชมของ J Dang มื้อนี้สิมาเบิ่งหวยน้องญาญ่า ว่าเดือนสกาวได้ตัวใด J Dang ได้ตัวใดเพชรพารวยได้ตัวใดเนาะค่ะ เป็น เอาไปวิเคราะห์ไปเบิ่งว่า คือกันบ่ เนาะค่ะเพื่อว่าท่านจะได้บ่สับสนเบิ่งในคลิปนี้จบเลยค่ะ เตรียมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้ เดือนสกาวให้ตัวใด J Dang กับหมู่ไปเอาได้ตัวใดเพชรพารวยไปเอาได้ตัวใดมาสรุปในคลิปนี้ค่ะ ว่ามันคือกันบ่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะค่ะเนาะ ถ้ากลุ่มอื่นไปเอาก็จักสิได้ตัวใด อีกล่ะค่ะเนาะ J Dang ก็งงๆกับตัวเลขหลายตัวอยู่ ซื้อ เอามักตัวใดก็จัดไปเสียใจในน้องก็เสียใจในน้อง ก็ไปเบิ่งกันว่า J Dang ก็มีตัวมักอยู่เดะ ชอบอยู่ถ้าจะสามตัวสามตัวหมดทุก สามตัวหมดทุก ตัวเนาะสองตัวบ่มีค่ะท่านผู้ชมตัดเอาก็แล้วกันล่ะงวดไผบุญไผบุญมันล่ะงวดนี้เนาะแต่งวดก่อนก็บุญไผบุญมันดวงไผดวงมัน J Dang ก็ว่าหนึ่งสามเจ็ดสามเจ็ด อยู่ถ้าเป็นได้คือสามเจ็ดตัวเดียวเว้าเทิงเจ้าของเว้าเทิงกับหมู่พวกเว้าเทิงผู้ใดถ้าเป็นได้คือสามเจ็ดเจ็ดสามก็ว่าอยู่ เป็นหยังก็บ่มีโชคคือเก่าคนบ่มีโชคนะวันนี้ตามกันต่อค่ะว่าน้องสิให้ตัวใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ J Dang ด้วยนะคะผู้หาแนวทางผู้เป็นแนวทางมาเมื่อยเด้อค่ะ เมื่อยกับการไปเอาหาหวยตะล่อนตะล่อนไปหาเว้านำผู้นั้นผู้นี้ชั่วสิเอามาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมนั่งอยู่ทางบ้านนอนอยู่ทางบ้านเบิ่งสบายคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจกันแหน่เนาะค่ะเนาะ เอออย่าเว้าบั่นทอนจิตใจกันมักก็เบิ่งบ่มักก็บ่เบิ่งร้อยๆช่องก็เลือกเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ ให้มีให้ท่านเลือกหลากหลายเนาะค่ะเนาะ ช่องใดเว้าดีเว้าม่วนช่องใดเว้าจั่งใดบ่ชอบใจผู้ใดก็ไปเบิ่งช่องนั้นเนาะค่ะเว้าให้กำลังใจเขาผู้เขาไปทำงานผู้เขาเมื่อย เออ ทอสังขารไปเอาตะล่อนตะล่อนอยู่ไกลอยู่ไกลค่าน้ำมันรถน้ำมันลาไปเว้าจากับคนลางเที่ยเขาบ่ให้ถ่ายลางเที่ยเขา หน้าบูดหน้างอลางเที่ยเขาก็บ่ให้ตัวเลขมันเป็นตาเหลือโตนอีหลีเดะมันบ่แม่นอาชีพที่จะหรูหราฟู่ฟ้าที่คนให้เกียรติพอปานใดเดะบางครั้งก็ถูก ดูถูกต่ำต้อยเดะ ไปเอาตัวเลขบางท่านก็บ่อยากให้เอาบางท่านก็บ่อยากให้ลงเนาะค่ะเนาะ นะคะก็เห็นใจกันบ้างคอมเมนต์สิ่งดีๆเข้ามาให้กำลังใจเฮาสิได้มีแรงใจหาเนาะค่ะเนาะ ไปหาก็อย่าให้ อย่างม่วนซื่นแหน่ไปก็ได้อย่าให้ไปท้อแท้หลายเนาะ มันท้อแท้นะช่วงนี้นะ อย่าคอมเมนต์ว่าให้กันช่องใดก็บ่อยากให้ว่าให้กัน เฮาเข้าไปอ่านแล้วเฮาก็เออเฮาทำงานเขาก็ทำงาน บ่น่าจะว่าแบบนั้นบ่มักเขาก็ไปเบิ่งช่องใหม่ นะคะมีหลายช่องให้เลือกเบิ่งอย่าไปว่าให้กันนิสัยไผนิสัยมัน เนาะเว้าบ่ดีก็อย่าเบิ่งเอ่อบ่ว่าช่องใดๆล่ะค่ะ ว่าเขาเว้าดูก็อย่าไปเบิ่งเขาเออ เนาะแม่นบ่ อย่าไปด่าเขา หนีโลดบ่ต้องเบิ่งจักเที่ยนั่นนะ คันว่าเว้าดูเว้าบ่ม่วนนั่นนะ เนาะ มันเมื่อยมันท้อแท้ค่ะมันท้อแท้ Jedank อ่านคอมเมนต์แล้วก็ โอ้ก็ขี้คร้านเว้ย ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบล้านสิเซาซะดอกนะ <laughs> เนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขกับน้องญาญ่ากันแล้วกันนะคะ ว่าน้องให้ตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะท่านผู้ชม ประมวลภาพหวยน้องญาญ่าที่เขียนให้เดือนสกาวเด้อค่ะเด้อ ที่เขียนให้เดือนสกาว ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube นะคะช่องทางเดียวคือช่อง YouTube Jedank โต้ตอบได้อ่านคอมเมนต์ได้ตอบกลับได้ส่วนทางอื่นอ่านไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ขอบคุณ Jedank ก็ไม่รู้เนาะค่ะนะ พูดอะไรมา Jedank ก็ไม่รู้ถ้ามาทาง YouTube Jedank ตอบอ่านทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะเนาะ คอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจเขามากกันแล้วกันค่ะ ห้าเจ็ดแปดไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยของ Jedank เนาะตรงกันกับน้องญาญ่าทั้งสามตัวมันสิมาทั้งสามตัวค่ะ ก็ขอให้มาทั้งสามตัวนะคะแล้วก็สามเก้าแปด สามเก้าแปด สามเจ็ดสี่ แปดเก้าสี่ สามแปดเจ็ด งวดก่อนให้สามเจ็ดแปดค่ะงวดนี้เขียนให้สามแปดเจ็ดนะ เอาดินมือสี่จังสี่ก็ยังตียังว่าให้เด้ มือชี้ทำไมอั่นวะ ท่านก็อ่านแต่เฉพาะที่มือชี้ไปก่อนก็ยังอ่านแต่มือชี้มือชี้มือชี้ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดบ่ถูกใจคนเนาะ ห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดสี่ สามแปดเจ็ด แสดงว่าเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เนาะค่ะเจ็ดสี่มีสองหม่องเจ็ดสี่เจ็ดสี่ แล้วก็เก้าแปด แปดเก้าสี่ลองดู แปดเก้าก็ น่าลุ้นเด้อค่ะ เนาะ ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดก็สวยค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือเขียนให้เดือนสกาวเด้อค่ะเด้อ อันนี้เขียนให้ Jedank นะ เขียนให้ Jedank กับหมู่ ห้าเจ็ดสี่อันนี้ก็ บ่ทิ้งห้าเจ็ดสี่ยังมีคือเก่าแต่มาเพิ่มเติมที่ห้าเจ็ดห้า สามหนึ่งแปด สามหนึ่งสามนี่ คือเขียนให้ Jedank สองใบมือนั้นใบหนึ่งสามหนึ่งแปดใบหนึ่งสามหนึ่งสาม นะคะเนาะ เขียนให้กลุ่ม เจ้แดง มือนั้นนะ แต่ไม่ทิ้งห้าเจ็ดสี่นะคะ หมุนกลับก็ได้เด้อค่ะผู้ใดสิว่าสี่ห้าเนาะเลขนี้เนาะ เลยแต่เจ็ดสี่สี่เจ็ดนั่นนะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าโอ้ จักสิเป็นตัวใดบัดนี้บุญไผบุญมันน่ะซื้อตามไหวบ่ค่ะท่านผู้ชม เนาะ เจ้แดงน่าสิบ่ไหวเด้อค่ะเด้อ ถ้าบังเอิญตรงกับเราเหมือนเดิม เก้าสี่ก็ตรงกับเราอยู่ค่ะเก้าสี่เจ็ดสี่ ตรงกันเจ็ดสี่เก้าสี่ นี่เจ็ดสี่ นี่คือเขียนให้ เจ้แดง บัดนี้เขียนให้เพชรพารวยบัดนี้ สามหนึ่งแปดอยู่คือเก่า สามเก้าสี่ของเดือนสกาวเป็นแปดเก้าสี่ เพชรพารวยเป็นสามเก้าสี่ อันนี้สามเก้าแปดนะคะ เอาดวงไผดวงมัน ดวงใครดวงมันบัดทีนี้เนาะ ผู้ใดมีโชคผู้ใดมีดวงกันผู้นั้นละได้นี่ละ <coughs> คือเพิ่น <coughs> คือเพิ่นคัดกรอง คือเพิ่นคัดกรองแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นคัดกรองแล้วว่าเพิ่นสิให้โชคผู้ใด นะคะ อย่างเฮาก็สิบ่มีโชคแล้วมันหลายตัวสิว่าเดะนั่น เบิ่งเบิ่งแล้วถ้าตัดเล่นสองตัวนะ ก็สิมีเจ็ดสี่เก้าสี่เก้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งสามเจ็ดห้าเท่านี้ตั่ว บ่หลายเดะล่ะ เนาะ บ่หลายเดะ ถ้า เจ้แดงสิเขียนให้นะ สิเขียนสองตัวออกมาให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เขียนสองตัวออกมาให้ จะเขียนสองตัวออกมาให้ มันสิมีตัวใดแน่ คัดกรองออกมาแล้วก็มีเท่านี้ค่ะท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวค่ะมีเจ็ดสี่เก้าสี่เก้าแปดเจ็ดห้าหนึ่งแปดหนึ่งสามแปดเจ็ดนะคะที่คัดออกมาจากเลขท้ายพวกนี้แล้วนี่เนาะรวมทั้งสามเจ้านี่ มีตัวใดแน่ ตามนี้นะคะเนาะเจ็ดสี่เก้าสี่เก้าแปดเจ็ดห้า หนึ่งแปดหนึ่งสาม เจ้แดงว่า ตัดออกไปซะ ให้เหลือแต่เท่านี้นะ ให้เหลือแต่เจ็ดห้า นี่ เหลือสามตัวนี้พอ นะคะ แปดเจ็ดก็บ่เอาละ เจ้แดงตัดออกไปโลดถ้า เจ้แดงจะซื้อนะ ซื้อแต่เท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดห้าไปนะนี่คือถือก็บ่มีดวงบ่ถือก็บ่มีดวงสิว่าเลย หนึ่งแปดอีกตัวหนึ่ง หนึ่งแปดก็ มันได้ซื้อไปแล้วบ่ ซื้อไปแล้วหนึ่งแปดซื้ออยู่ J Dang นะ ก็ตรงกับหวยปู่กู่แก้วเราก็ซื้อไว้หลายประตูเนาะค่ะเนาะ ซื้อไว้อยู่ ค่ะ ที่งามๆก็แม่นเก้าสี่เจ็ดสี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางแคปหน้าจอไว้ ถึงสิมุนแน่ก็ พอได้อยู่ดอกค่ะเนาะ นี่คือหวยน้องญาญ่า ค่ะหวยน้องญาญ่าเนาะค่ะคัดลอกออกมาแล้ว มาแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะคะนี่ คือตัวคัดออกมาเลยเจ็ดสี่เก้าสี่เก้าแปดเจ็ดห้าหนึ่งแปดหนึ่งสามแปดเจ็ดคัดออกมาได้เท่านี้ท่านจะตัดตัวไหนออกก็เลือกซื้อเนาะค่ะเนาะเจ็ดสี่สวยเจ็ดห้าสวยเนาะค่ะนะซื้อแค่นี้แหละเนาะค่ะมีเจ็ดเนาะ ซื้อเจ็ดสี่เจ็ดห้าแค่นี้แหละ เอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทำยังไง